แต่นั่นผมไม่ได้ทำเฉพาะไง
ยำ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 ไม่จำหมูเด้งหมูเด้งไม่ยำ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 
พอ จะตายไหม ลงไปก็จะไม่น่ารอดนะ
หมูเด้ง
อื ม
หมูเด้ง
ไปตรงอื่นดีกว่านะ
มันมันหมูเด้งหมูเด้งมัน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 หมูเด้งหมูเด้งมัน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 หมูเด้ง
เอ่อ ทาง เราไปทางที่สงบสุข
หมูเด้งมัน
ไม่มีอะไรมาวุ่นวาย
หมูเด้งมัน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 
สนุกมากเลย
คนเราเนี่ย
สงบสุข
เออมาคราฟเนี่ย
สงบสุขจริงๆ
คุณ Minecraft เนี่ยถ้าในเกมเนี่ย กระโดดเนี่ยกี่บล็อกนะถึงถึงกี่เก็บอะสามบล็อกใช่ไหม
สองบล็อกก็ได้เนี่ยไหมอ่ะ
ไม่สองบล็อกไม่ได้ ต้องเป็นสาม
สองนะผมว่า
สาม ลองแล้วสอง
คุณคุณเถียงผมไม่ได้นะมันสอง
ลองแล้วไม่ได้
กระโดดดู
ไม่กระโดดไม่ได้ คุณนี่มันโง่จริง
<laughs> เออมันมันสามบล็อกสองบล็อกไม่ได้เหรอ หนึ่งบล็อกของ Minecraft คือหนึ่งเมตรนะหนึ่งก็คือสองเมตรขาไม่หักเหรอสองเมตรเลยอะ
สองชั่ว
ตัดไม้นะ เราเป็น
ทำไมใน
อาชีพตัดไม้ไปได้นะ
ทำไมเขาต้องให้มันขึ้นปุ่มด้วยอ่ะทำไมเขาไม่ให้แบบกดค้างอย่างนั้นนะ
เอ่อคุณจะถามไหมผมไม่ค่อยผู้สร้างหน่อย
อ่าจะมันจี้ค้างจริง
ผมไม่รู้แต่ที่รู้คือ
กดไป
ผมใช้ ง่ายอยู่นะแต่แค่คุณเล่นไม่เป็นไง
อ่า เดินไปร้อยรอบแล้ว เห็นที่ได้ดิแค่มันขี้โง่เนี่ยแค่มัน
แต่ส่วนในสารโตมันมี ยังไงอะ hitbox มัน มันเล็กอยู่อะพอจะ ให้อะไรกับมันมันให้ยากอยู่นะ อย่างเช่นในเป็นเสาบางตัวเช่นปลาวาฬนี่ผมแทบจะไม่เจอเลยอะ เอ้ย โอเค เรา
โอ้ยมันเกิดลูกได้อ่ะ
มีไม้เยอะอยู่ ฮะ
เกิดลูกต่อหน้าต่อหน้าผมเลย
ก็เกิดได้นี่คุณให้ขา
นี่มัน
คุณให้ข้าวมันผสมพันธุ์นั้นได้นี่คุณรู้ไหม คุณแค่ไม่รู้มันผสมพันธุ์ไม่ได้เหรอ
ไม่
โอ้คุณทำไมนะครับมันนานขนาดไหนเนี่ย
ไม่ถาม
เจ้าอ่ะคุณก็ตามผมว่าผมอ่ะ
อะไรผมก็บอกว่าผมไม่ได้ถามนี่
ผมแค่ให้ความรู้
ไม่ถาม
เฉพาะ นี้เท่านั้น โปรโมโปรโมชั่นดีเลยนะไม่ฟังจริงอ่ะ
อูกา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 
เอาเป็นว่า ไม่แน่ว่าความรู้นั้นผมอาจจะไม่รู้ไม่ถูกหรือเปล่าแต่รู้คือ ผมมีไม้แล้ว
คุณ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 
อะไรอุกาอุกา
คุณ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 อูกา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 อูลาอูราอูราอุน ไม่ไม่ไม่คุณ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  คุณดู ผมเป็นโรคหัวสั่นถ้าใครเตะผมคนนั้นจะหัวสั่นตาม
ไม่แต่ไม่อยากหัวสั่นสมองผมจะบวม
แต่แต่แล้วคุณโดนแล้ว
เอ้ยโอ้โอ้โอ้สั่นยิง เหมือนมีอะไรมาบอกว่าว่ามันสั่นแต่มันก็ไม่สุดสั่น
ปัญญาอ่อน โอ้ยเด็กบ้าเลย ปัญญาอ่อน
ตายของไม่กันเนี่ย อี คุณบอกว่าทำเองนะจะตายแล้วโอ้ย
ประเทศไทยรวมเรือไม่ใช่อย่าขยับไทย เป็นประธานตุลุดปูตราตฐานอีดูดูดูปีทะเลประเทศรูปฏิกลา และกระดาษติใจพิยายโย วัววิวัววิวาเอบ้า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 
คนไทยไหมเนี่ยครับเนี่ย
จ้าจ้าจ้าบ้า
เฮ้ยขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้วคุณบอกขยับแล้ว
ไม่ขนาดเขานับพอดี ไหน
อะไรของคุณเนี่ยเสียงก็เปลี่ยน
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าผมไม่รู้
ฮะ เฮ้ย
จะเข้
จะเคคุณนะดิ ผมเป็นมันคือฟักทอง
ฟักฟัก ฟัก ฟัก
ฟักทองไง
ฟักไหมครับฟักไหมครับฟักไหมครับฟักฟักฟัก
ฟัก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 ละกี่บาท
ไม่คุณลองพูดแล้วฟักฟักฟักขายฟักฟักฟักคุณลองพูดดิ
ฟัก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 
เฮ้ย พูดใหม่ดิ
ฟัก ทำไมมีอะไร
ไม่คือฟัก
ผมแค่ฟัก
ยูยูแปลภาษาอังกฤษว่า
คุณ
ฟักก็คือภาษาไทยก็คือ
เด็ก
ฟักก็คือฟักทอง
มันคือฟักแล้วแล้วฮะ
แล้วก็ fuck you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 
อะไร